บักชานมหวานเจี๊ยบ จับโตบักสเตฟานไว้ รับแซบขอรับนายท่าน อาจารย์จุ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  อย่า ไม่นะ ไม่ไม่ จับมันไว้ จับมันไว้ อย่าให้มันหลุดมือ ปล่อยกู ปล่อยกู อยู่ซื่อๆนายน้อย ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อย ห่วย ปล่อยกูแม่ ซุมบักเคียตดหมา กูหลุดไปได้ สูสองคนเจ็บโตแท้ ทำยังไงดี ปล่อยมัน ปล่อยมัน มึงเป็นหยังจั่งบ่ปล่อยกู รอให้อากงมึงมาตัดริบบิ้นหรือไง
ผมมีแต่พ่อตู้ครับ
โอ้ย บักขี้ปึกเอ้ย
หวานเจี๊ยบผิดอะไร
นี่ก็คือบักสเตฟาน ลูกชายเทวดา ฟ้าประทาน สุดหล่อ สุดเซ็กซี่ ที่มีนิสัยขี้เกียจ ขี้คร้าน ขี้ไคคอบ่หล่อน เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของท่าน อบต. หลอย บักสเตฟาน กูบอกมึงแล้วแม่นบ่ บอกอะไรคุณพ่อ ป๊าด กูบอกหยังมึงบ่เคยฟังเลยแม่นบ่ หนูฟังคุณพ่ออยู่ แต่หนูจำไม่ได้ กูสูน กูสูน กูสูนหลาย กูสูนหลายมื้อนี่ บักลูกทรพี กูสิเหยียบหำมึงแตก มึง อย่า คุณพ่อ
ปิดตาก่อน ภาพหวาดเสียว
จบแล้ว งูเขียวน้อยของนายน้อย โอ้ย หำกูแตกแล้ว หมดกัน กูบ่ได้เหยียบ บักขี้ปึก สุยหำกูนิดเดียวนึงเนาะ คันบ่แม่นว่าพ่อกูเตะขาดเคิ่งละเด้อ บักสเตฟาน ครับ ต่อไปนี้มึงต้องทำงาน มึงสิมาเฮ็ดโตงอกๆ แงกๆ เฮาเฮ็ดโตไร้ค่าปานนั้นติ กูรู้สึกว่ามึงสิขี้คร้านเกินไปแล้ว กูบ่รู้ว่าสิด่ามึงภาษาหยังแล้ว มึงลนหาที่เองเด้อ มึงออกจากเฮือนกูไปเลย โอเค ถ้าคุณพ่อมีความคิดล้าหลังแบบนี้ หนูจะออกจากบ้าน ไม่กลับมาอีกเลย เป็นจั่งใด เจอท่าไม้ตาย จ้างก็บ่กล้าไล่กูออกจากเฮือน ไปโลด ฮะ กูแถมข้าวให้อีก 10 สอบ จบกันชีวิตกู มันต้องบ่แม่นเรื่องจริง คุณพ่อโกหกใช่ไหม กูเว้าอีหลี คุณพ่อใจร้าย คุณพ่ออกตัญญู มึงนั่นล่ะบักขี้คร้าน บ่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณพ่อจะทำกับเฮาได้ลงคอ ปล่อยแม่ นี่คือการลักขโมย เอามา ไม่นะ กูบอกว่าเอามา เอามา เอามา เอามา
ไม่
ไม่นะ ปล่อย ปล่อยนะ ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ จะปล่อยดีๆหรือสิปล่อยด้วยน้ำตา ปล่อยกระเป๋าของเหมยลี่นะ จะปล่อยหรือบ่ปล่อย เหมยลี่ไม่ปล่อย มักให้ใช้กำลังก็ไม่บอก
วาย
นางผู้หญิงขี้ถี่ แต่งตัวดีซื่อๆ บ่มีจิตใจอบอ้อมอารีเมตตากรุณา เฮ้เฮ้เฮ้ ดากเปลี่ยนเม็ด เฮ็ดเหมยลี่ก้นขี้ทั่งปานนี้ จะมาถามเอาความเมตตากรุณาเฮ็ดหยัง มีแต่ตีนนั่นแหล้ว เอาอยู่บ่ ห่วย อีนางผู้ดีตีนแดงนี่แหม มื้อนี้กูสิเฮ็ดให้มึงฮู้สำนึก มึงเดียดสมอเด้งแท้ ว้าย ไอ้คนจรจัด แกจะทำอะไรเหมยลี่ ช่วยด้วย ช่วยเหมยลี่ด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย เฮ้ย บ่มาง้อกันเลย จักกูเฮ็ดหยังผิดคักแน่ ประสากูนอน ใช้เงิน ไปหาเลาะ บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื่อๆ อย่าเข้ามานะ กูจะเข้ามามันเป็นหยัง มื้อนี้ล่ะกูสิจับมึงเฮ็ดเมีย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ๊ะ เสียงผู้ใดต้องการความช่วยเหลือ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา
เฮ้ย
เฮ็ดอิหยังวะ ตราบใดที่อำเภอยังไม่ปิด ผมก็มีสิทธิ์แจ้งเกิดนะครับ คุณผู้หญิงครับ กะผมเอากระเป๋ามาคืนครับ เอ๊ะ กระเป๋า กระเป๋าของเหมยลี่ แอม สวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมมีนามว่าสเตฟาน ยินดีที่ได้รู้จักมักคุณ ฉันชื่อเหมยลี่ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะที่ช่วยเหมยลี่ บ่เป็นหยังครับ เป็นเกียรติหลายที่ผมได้ซอยคุณเหมยลี่ในครั้งนี้ คุณเหมยลี่พอจะมีเวลาจัก 3 นาทีบ่ครับ ทำไมคะ เลี้ยงชานมผมจักแก้วนะครับ ตอนนี้คอแห้งหลาย <laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ ผู้ชายอะไรวะเนี่ย แต่งตัวก็ดี ให้เราเลี้ยงชานมเฉยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คิดซะว่าทำบุญ ทางพุ้นครับ คุณเหมยลี่ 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 ค่ะ ฮะ น้ำอะไรเนี่ย ว้าย ฝนตก เข้าตากู แสบตายาวๆ เลยว่ะ
สุภาพบุรุษมาแล้ว
ฝนหยุดตกแล้วเหรอ จ๊ะเอ๋ ผู้ชายอะไรเนี่ย ยิ่งดูใกล้ๆ ยิ่งมีเสน่ห์ ตาหวานฉ่ำเลย ปากก็น่าจุ๊บมาก ไม่สามารถละสายตาได้เลย หล่อจั่งซี้ไปขี้ใส่นาให้แหน่นา อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ เฮ้ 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 คุณเหมยลี่ครับ คุณเหมยลี่ คุณเหมยลี่ ฮะ อะไรคะ อะไรคะ คุณเหมยลี่แนมหน้าผมเฮ็ดหยังครับ ผมลืมแกะขี้ตาบ่ เปล่าค่ะ เปล่า เฮ้ ผมว่าฝนเซาสิทรงตกยากอยู่ครับ ผมว่าเราไปหาหม้องลี้ฝน ให้ฝนมันซาซาลง เราจั่งเมือเรือนครับ ไปตรงไหนดีวะ พุ้นพุ้นพุ้นครับพุ้น เถียงนาน้อยคอยรัก อือฮึ ไปกันเลย ฝนไม่ยอมหยุดตกเลย ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย เหมยลี่หนาว หนาวจังเลย เฮ้ย หนาวหนาว เป็นตาอีโตนซาดแท้ ผู้หญิงตัวเล็กๆน้อยๆ ต้องมาทนความเหน็บหนาวเพียงลำพัง เฮ้ หนาว หนาวจังเลย เฮ้ย
วีแวบวีแวบ
ห้วย
วีแวบ
บักอันนี้มันบ่มีหูบ่ คนอ่อยปานนี้ ฮ้าย เฮ็ดจั่งใดดีน้อ จั่งสิเฮ็ดให้คุณผู้หญิงคนนั้นร่างกายอบอุ่น กูหนาวจนหอยแข็งหมดแล้ว สิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด กอด ไม่กอด กอด ไม่กอด กอดบ่กอดวะ กอดเลย อาจารย์ ฮะ ไม่นะ อย่า อย่าเข้ามานะ
ไม่ทันแล้ว
อย่า เฮ้ย คือเป็นเงียบๆวะ ฮะ เป็นหนักๆอยู่หำ อิหยังทับหำกูวะ ชะแวบ ฮะ คุณเหมยลี่ คุณมาเฮ็ดอิหยังกับหำผม เฮ้ เหมยลี่บ่ได้ตั้งใจ เชบๆๆๆ มันเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง เฮ้ อุ๊ย เขินเด้ บักกะดอทางตาเกือบตาบอดนะกู อย่า อย่า อย่าเข้ามานะ อย่า กระต่ายน้อยมาให้จับซะดีๆ เฮ้ย ขนคิงลุกวะ เว้าง่ายๆจะได้บ่เจ็บโต คุณเหมยลี่ ตั้งสติก่อนครับ คุณจะให้ความเหี้ยนครอบงำแบบนี้บ่ได้ ดับแอนดาว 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 อิหยังวะ บ่ได้น่ารักจักเม็ด เหมยลี่บ่รู้บ่ซี้ นำอย่างเดียว แม่เสือสาวจะขย้ำแล้วนะ
ฮะ
ไม่ บ่ ไม่ เอ๊ะ อิหยังวะ แบบนี้บ่ปกติ คนอิหยังวะ เดี๋ยวเฮ็ดนั่น เดี๋ยวเฮ็ดนี่ บ่สูบซาก็เมากาวนี่ละวะ เป็นใด เหมยลี่เซ็กซี่บ่ กูสิว่าจั่งใดดีวะ ท่าฮ่อนดากว่าแม่นเขียดแดดเดียวเต้น แบะ อาจารย์ ฮะ ไม่ อาจู อาจารย์ อาจู
อย่านะ อย่า
อาจู อาจารย์ เราทำอะไรลงไปเนี่ย ทำไมเป็นคนไม่รักนวลสงวนตัวแบบนี้เหมยลี่